ทำบุญสวยชาติหน้าทำหน้าสวยชาตินี้เด้อเธอ ทำไมถึงตัดสินใจมาดูดไขมันล่ะคะ เพราะมันเป็นวิธีที่เร็วที่สุดมัน firm หมดแล้วอะใส่เสื้อผ้าอะไรก็ง่าย ใส่อะไรก็สวย ปัง มงลงเด้อมายมิ้น นารา มงลงละจ้า สวยปังนะสู คือเราเป็นคนที่ enjoy eating อ่ะ เราเคยเข้าคอร์ส เราเคยแบบว่าเหมือนแบบลดน้ำหนักโดยการคุม คือวิธีต่างๆอ่ะที่เทรนเนอร์เขาแนะนำอะไรเงี้ย ถึงขั้นที่จ้างเทรนเนอร์มาไว้ที่บ้านเลยนะ แต่สุดท้ายมันก็ฝืนตัวเราอยู่ดีอะไรเงี้ย กว่ามันจะ burn ได้ขนาดมันต้องใช้ว่าประมาณ 2-3 ปีอ่ะกว่ามันจะลายหน้าท้องมันจะชัด หรือว่าแบบแขนขามันจะได้ขนาดเนี้ย ก็เลยคิดว่าเออเราไม่ได้มีเวลามากพอขนาดนั้น เออเราก็หาวิธีที่มันเหมาะกับเราที่สุด นั่นก็คือศัลยกรรมค่ะ ก็เลยเลือกมาดูดไขมันนี่แหละเร็วสุดแล้ว มากเด้อ ลำบากแห้งพี่น้องอุ้ยตำปกหุ้งปลาแดกแซ่บๆไม่ได้กินเลยจ้าแต่ก็แบบเออแค่อดไว้2 อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ท่องไว้อะค่ะ ดีกว่าที่เราจะแบบจะต้องอดกินของอร่อยเป็นปีๆเพื่อออกกำลังกายเพื่อกว่าจะได้หุ่นผอมๆมา ก็แค่เดือนเดียวไม่เป็นไรเลย ง่ายสบายมาก แซ่บไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยดู นางชอบ ดูจากสารรูปนี้หน้านี้ผ่าน80 หมอ ร่างกายนี่ผ่านมา75 หมอ <laughs> ไม่แต่พูดตรงว่าคุณหมอไอซ์เป็นคุณหมอคนแรกนะที่เจอแล้วรู้สึกว่าเออคุณหมอพูดตรงๆอะมีอะไรพูดตรงอย่างดูดไขมันขาอย่างเงี้ยคือส่วนไหนที่มันเป็นกล้ามเนื้อคุณหมอก็ไม่เอาออกนึกออกปะเราเคยดูดไขมันเมื่อประมาณ6 ปีที่แล้วอะค่ะแล้วคือมันเจ็บมากศัลยกรรมทุกอย่างทำหน้าอกผ่านมาแล้วทำจมูกทำมาแบบ 3-4 รอบแล้วอะแต่คือจะบอกกับเพื่อนทุกคนเลยว่าดูดไขมันเจ็บที่สุดแต่พอได้มาเจอคุณหมอไอซ์คือหยุดความคิดนั่นเลยค่ะเพราะว่าตอนทำครั้งแรกอะคือเราทำแล้วเราเดินไม่ได้เลยอุ้มขึ้นลงบันไดให้แฟนอุ้มนะเป็นเดือนแต่ของคุณหมอดูดไขมันขาเดินขึ้นลงแต่วันแรกเลยค่ะไม่เจ็บเพราะช่วงที่มันเป็นกล้ามเนื้อเราไขมันน้อยอะคุณหมอก็จะไม่เอาออกไปเพราะคือมันจะทำให้คนไข้เจ็บมากอันนี้คือคุณหมอแบบใช้เทคนิคที่เก่งมากแล้วคุณหมอก็จะแบบเซาะร่องที่มันมีแบบว่าที่มันมีเน้นไขมันโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นนะ activity ทุกอย่างหลังจากการดูดหมอทำได้ทุกอย่างดีมากไม่เจ็บเลย อยากจองบุฟเฟ่รายปีมาก คือเรามองว่าการทำศัลยกรรมไม่ใช่แค่ว่าคุณหมอเก่งอย่างเดียวแต่มันเป็นเรื่องของ service mind ของทางคลินิกด้วยคือสุดมากเอาตรงนะคะเหตุผลหลักที่กลับมาทำกับเอเมร่าอย่างเดียวเลย service เพราะว่าพนักงานทุกคนดูแลดีมากคือมากแล้วก็ของแถม30อย่างตอนนี้ยังใช้ไม่หมดเลยค่ะก็ไม่ได้มีแบบค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอะหลังจากที่เคาะราคามาแล้วนึกออกปะมันก็ทำให้คนที่มารับบริการอะสบายใจทำให้คนไข้ที่มาที่เนี่ยคือสบายใจเราก็เป็นอีกหนึ่งคนที่กลับมาเพราะตอนแรกเราทำหน้าท้องใช่ไหมอันนี้จ่ายเงินเองด้วยนะประเด็นอะ แล้วก็รอบที่2ก็มารอบแขนกับรอบขาแล้วก็เหนียงอะไรเงี้ยแล้วกลับมาเพราะเนี่ยแหละข้อเดียวเลยบริการด้วยอะแล้วก็คุณหมอด้วยพูดตรงไปตรงมาจบแค่นี้มันก็ perfect แล้วว่าจริงๆเกิดศาสนากับบ่ฮู้ว่าสิงามปานนี้บ่บ่ฮู้ว่าสิมีเงินเฮ็ดศัลยกรรมบ่เขาถึงบอกว่าทำบุญสวยชาติหน้าทำหน้าสวยชาตินี้เด้อเธอ เราจะต้องมาดูดไขมันก่อนมันไม่ตุยหรอกค่ะจริงๆมันแค่เอาไขมันออกค่ะลูกค้าไม่ได้เอาเลือดเอาตับเอาไตเอาไส้พุงเจ้าออกถึงบอกว่าที่เอเมล่ามันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยความงามมันไม่ใช่แค่ฝีมือคุณหมอแต่มันเป็นเรื่องของบริการด้วยเพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่มาที่เนี่ยเราจะอุ่นใจไว้ได้เลยทุกคนแบบ service ดีมากแล้วก็ดูแลเราดีมากๆอ่ะไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดตั้งแต่เข้าคลินิกศัลยกรรมมาที่นี่คือบริการดีที่สุดแล้ว